แต่ตอนนี้เราเป็นไงบ้างนะแอนดรู
ก็ ก็ก็ดีขึ้นนะครับจริงๆก็คือแบบจริงๆผม
อืม
คือจะไม่อยากพูดอะไรตอนนี้เพราะว่าคือมันค่อนข้างยังยังใหม่อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็คือเราเองก็เพิ่งเปิดตัวไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พอ พอมีปัญหาก็คือแบบ คือไม่อยากลงรายละเอียดอะไรมากมายครับ
อืม ตอนนี้มีใครให้กำลังใจกำลังใจมาจากไหน
ก็จากเพื่อน <laughs> ที่อยู่รอบๆตัวเราที่เขาไม่อยากที่จะเห็นเราอ่าเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
เรางงกับ ฐานะที่เกิดขึ้นไหมหลังพอเราเปิดตัวกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนคบซ้อนเขาไปอีก
ผมเองก็งงครับ <laughs> ก็เลย ก็เลยยังไม่อยากพูดอะไรมาก
อืมกับ
จริงๆอย่างก่อนหน้านี้มีการปรับจูนกันไหมครับ
คือจริงๆมันยังใหม่อยู่นะครับจริงๆจริงๆถ้าพูดถึงความรักจริงๆถ้าเป็นช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราจะต้อง ต้องหวานต้องมีความสุขกันที่สุดแล้วอ่ะคือมันเป็นอะไรที่มันจะห่างกันไม่ได้หรอกคือมันเป็นช่วง puppy love ก็คือแบบช่วงใหม่ๆก็ควรจะต้องหวาน
มี <laughs> พี่หนุ่มมี อ๋อ
เราได้มีโอกาสได้ติดต่อคุยกับเขาบ้างไหมฮะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแอนดรู
เออ
คือ คืออยากติดต่อนะครับแต่ว่าอืม คือถ้าติดต่อไปผมเองจะพังเอาซะเปล่าๆ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ใกล้ใกล้ที่จะเริ่มแข่งขันสนามแรกแล้ว แล้วก็ คือแข่งรถมันก็ต้องใช้สมาธิใช้หลายๆอย่างผมเองไม่อยากจะเอาเรื่องนี้ไปรวมกับการแข่งขันเพราะว่า คือแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวที่ผมคิดไปถึงเรื่องนั้นมันก็มันอาจจะทำให้ผมเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแบบ ก็ยอมรับว่ายังรักแล้วก็ยังห่วง แต่ก็
อืม
ก็อยากก็อยากลืมครับ
อืม
เราควรจะต้อง
แล้วตอนคบกันเราไม่มีเอะใจบ้างเหรอพี่ว่าแบบ
เออเอะใจไหมตอนที่คบกับเราว่าเอ้ย
มีเรื่องอะไรแบบเนี้ย เหตุการณ์มันผิดปกติไปไหมอ่ะ
คือขอไม่พูดดีกว่า
เวลาเวลาเขาอยู่กับเราเขาเป็นปกติไหมฮะ
ก็ปกติดีครับ
อืม แล้วทางอีกฝั่งหนึ่งเขามาติดต่อหรือว่ามีอะไรกับเราบ้างไหมฮะ
ผมอยากติดต่อมากครับ
อืม
แต่เขาก็ไม่โผล่มา
อืม แต่นี่คือแบบว่า ใครเป็นคนบอกข่าวเราเหรอครับว่าหลังจากเราเปิดตัวแล้วว่าอ้าว เขามีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตแล้วกันนะครับพี่
โอเคโอเคอ่า
อืมสภาพจิตใจ
จริงๆอยากให้เป็นปกติอะครับคือผมเองพยายามจะยิ้มพยายามอะไรแล้วรู้สึกแบบ
อืม
คือยิ่งฝืนไปมันก็ทำให้ตัวผมเองยิ่งดูแย่ลงแล้วก็อีกอย่างคือผมไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าน้องก็เป็นผู้หญิงด้วย
อืม
แล้วก็อยากให้มัน อยากให้ลืมๆไปครับให้มันจบเอาจบที่ตัวผมไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ยง่ายกว่า
ยังคงมีภาพจำต่างๆเกิดขึ้นอยู่ในหัวอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
จำเข้ามา จริงๆเป็นไปได้ ข่าวทุกข่าวอยากจะลบออกให้หมดเลยด้วยซ้ำเพราะมันก็ยังเห็นอยู่อะครับ
อืม อืม
คือถ้าไปมันก็เห็นคนนั้นก็แท็กมานี่ก็แท็กมามันคือมันเป็นภาพความทรงจำดีๆ คือที่มันมีมาแล้วก็คือผมเองก็ก็คงจะเก็บมันไว้
อืม
อย่างอย่างกับความรักครั้งนี้มันทำให้เรา
ยัง
เราเออ
ฝังใจหรือว่าเข็ดกับความรักไปเลยไหมคะ
คือตลอดเวลาก็ก็ยอมรับนะครับว่าว่าภาพที่คนมองคือผมอาจจะดูเป็นแบดบอย อาจจะดูเป็นแบบเออแบบคงแบบไม่ได้คบใครจริงจังอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกว่าคืออายุก็เยอะแล้วคุณแม่เองก็อยากมีหลาน ผมเองก็อยากสร้างครอบครัว แต่เมื่อมันมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้แล้วก็คือแบบ เพื่อนก็บอกว่ามันเดี๋ยวมันก็เจอเดี๋ยวคงมีอะไรดีเข้ามาครับ
อืม อืมพอข่าวมันออกมาอย่างนี้พี่แอนดรูอยากแบบ fade ตัวเองออกจากโซเชียลตัดโซเชียลเลยไหมฮะ
เฟดไปแล้วนะฮะแต่ก็ทำไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
เคยเคย fade ครับเคย fade เคย fade แล้วแบบ ไม่ไม่ไม่ลง ไอ จี ไม่ลง Story มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ไม่ขยับเลยไม่อยากเข้าไปดูด้วยซ้ำแต่มันทำไม่ได้หรอกครับเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
คือไม่อยากจะเข้าไปด้วยซ้ำอ่ะ เข้าไปมันก็
อืม
มันอดใจไม่ได้หรอกครับที่เข้าไปดู
อืม
ถ้ามีรักครั้งใหม่ต้องสแกนมากกว่าเดิมไหมครับ
อืม น่าจะมั้งครับ
ตอนนี้แผลมันใหม่มันเข็ดไปแล้วเข็ดไปเลยหรือเปล่าครับพี่
เข็ดไม่เข็ด
เข็ด
ถือว่าเป็นบทเรียนในเรื่องความรักของเราที่อันนี้ไหมครับพี่
อืม
จะเรียกว่าเป็นกรรมก็น่าจะเป็นกรรมมั้งฮะ
อืม
ก็ อืม พูดไม่ออก
อ่ะ
อืม
กับความรักครั้งต่อไปเราพร้อมจะเปิดดู
โอ้โหพักก่อนครับผม
อ่า
บอกเลยพักยาวๆอ่ะเพราะว่าต้องแข่งรถปีนี้ทั้งปีครับแล้วปีนี้ผมเองแข่งถึงสองรุ่นด้วยกัน
ที่
อืม
และอีกรุ่นหนึ่งค่อนข้างค่อนข้างจะเร็วพอสมควรเป็น Super จี ที เป็นรถที่ค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นมัน อยากจะอยากจะโฟกัสไปที่ที่ที่งานกับกับกับรถแข่งมากกว่าครับ
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
สเปคสาวๆจะเปลี่ยนไหมฮะคนสวยๆไม่เอาแล้วขอแบบว่าดู
โหเริ่มคิดเหมือนกันนะตอนนี้ ขอเตี้ยเตี้ยล่ำๆอ้วนๆนะ เออ มีไหมมีเหลือไหม
อืม
น่าจะมีแหละ
อ่ะถ้าเขาดูอยู่อยากจะ
ประกาศหาเลยไหม
ถ้า <laughs> ถ้าเขาดูอยู่อยากจะคุยพูดอะไรกับเขาไหม
อยากถาม
อืมเพราะว่าพี่ยังไม่มีโอกาสได้พูดกับเขา
ก็ยังรักอะครับพูดแค่นี้เลย
อืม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 
อืม
โอเคนะ
เออ
โอเคนะ
<laughs>